พาไปที่ดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เอวันนี้คุณนุ่นไปวนดอยสุเทพบ่อยนะฮะ
ไปหลายดอยนะเออไปบ่อยนะ คือที่ไปเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมคะ ชาวบ้านเขาร้องเรียนมาบอกไฟถนนนะปวดตาปวดตา แล้วถ้าขึ้นเพลงตื๊ดๆมาเนี่ยบอกเลยนี่มันผับชัดๆ ไปดูภาพกันค่ะ
เป็นอย่างเงี้ย เกือบตลอดสายเลยครับขับรถมาอันตรายมาก ชาวบ้าน ชาวบ้านร้องขอว่าให้ช่วยรีบมาซ่อมนะครับ เพราะว่าขับรถกลางคืนอันตรายครับ ตาลายนะครับขับรถ
โอ้โหนึกว่าไฟผับ
โอ้ <laughs> มันตุ๊ดๆเหลือเกินนะ
ปุ๊บปุ๊บ ใช่แต่จริงๆถามว่าก่อนจะเล่าเรื่องที่เชียงใหม่เนี่ยคุณผู้ชมจริงๆกรณีแบบนี้มันเคยเป็นข่าวมาแล้ว
อืม
นี่ยังดีนะฮะสองดวงที่เคยเป็นข่าวจำได้นะฮะอุ้ยเป็นสิบเรียงกันแบบตึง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 คือแบบว่าโอ้ยนึกว่าผับเลยอะ
โอ
จำได้เลยว่าเคยเป็นข่าวจนถึงขนาดว่าหน่วยงานต้องลงมาตรวจเลยฮะว่าตกลงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติหรือใครไปทำให้มันเกิดโอ้
้ อ๋อแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยคือจริงๆที่ดูคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยคุณผู้ชมของจริงเนี่ยมันไม่มีเพลงนะ
ฮะ
คือเขาแค่เปรียบเลยว่าถ้าใส่เพลงเนี่ยมันใช่เลย
เออ
อยากจะอยู่ในผับนะคะนี่เป็นเสียงของชาวบ้านบนดอยสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่อะเขาร้องเรียนบอกไฟทางเนี่ย มาซ่อมหน่อยได้ไหมคือวิบวับเหมือนผับขนาดนี้มองนานๆมันปวดตาแล้วใครใช้รถใช้ถนนเนี่ยก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เพราะนี่เป็นเส้นทางสายหลักใช้สัญจรขึ้นลงดอยค่ะผู้ใหญ่บ้านดอยสุเทพบอกว่าไอ้ไฟริมทางเนี่ยเป็นแบบนี้มาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ
ครับ
ตั้งแต่โค้งหน้าหมู่บ้านยาวไปจนถึงบริเวณหน้าหอดูดาวนับดูแล้วมากกว่าสิบต้นน่าจะมาจากฝนฟ้าคะนองในช่วงนี้ค่ะก็เลยทำให้สายไฟเนี่ยเสาไฟเนี่ยมันเกิดช็อตและชำรุดเบื้องต้นประสานการไฟฟ้าไปแล้วแต่ยังไม่มาแก้ไขและยิ่งช่วงนี้เนี่ยฟรีวีซ่าใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
นักท่องเที่ยวต่างชาติมาเนี่ยเดี๋ยวภาพลักษณ์มันจะไม่ดีก็อยากให้หน่วยงานมาดูแลหน่อยเดี๋ยวเกิดอันตรายกับนักท่องเที่ยวเดี๋ยวจะเสียภาพลักษณ์ค่ะ
อืม นะครับผมอ่ะจริงๆก็ไปหาข้อมูลมานะฮะว่าที่เคยเกิดเหตุเนี่ยมันเคยเกิดที่ไหนนะคุณผู้ชมมาที่จังหวัดตราดฮะคุณผู้ชมมาเคยเกิดแบบนี้เนี่ยแหละไฟวิบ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 นี่แหละสุดท้ายมันเกิดมาจากว่ามันมีไฟฟ้ารั่วลงดินทำให้สายไฟที่ฝังดินเนี่ยเกิดแตะกันมันเลยเกิดไฟช็อตมันก็เลยวิบวิบวิบอย่างนี้อ่ะยังไงก็ฝากการไฟฟ้าในพื้นที่ที่ดอยสุเทพที่เชียงใหม่ด้วยนะครับ
อืม ค่ะ